วิธีเปลี่ยนมือปืนหรือ Gunslinger ถามง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame จุดหัวใจไว้ที่เกมวันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปพาไปเปลี่ยน Gunslinger หรือเราเรียกกันสั้นๆว่ามือปืน ซึ่งจริงๆมือปืนเนี่ยเปลี่ยนง่ายนะครับ ตอนแรกผมเคยเปลี่ยนหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้มาแนะนำทำคลิปสักทีนะช่วงนี้ก็คือได้ฤกษ์ยามอาดีแล้วนะ วิธีการนะครับก็ให้เพื่อนๆเป็นอาชีพโนวิดก็คือเราเพิ่งเกิดมา แล้วไปเก็บ job ตรงนี้ให้ได้ 10 นะครับ ตรงนี้ให้เรากดคลิก up ให้หมดเลยนะฮะให้ skill point เหลือ0นะครับ แล้วก็กด apply ไปนะฮะปุ๊บให้เรา warp ตัวเองไปที่ Endwalk นะครับ ซึ่งวิธีการไปเนี่ยจริงๆไปได้หลากหลายทางเนาะแต่ถ้าพูดหลายทางมันก็จะงงนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไปเรือเหาะก็ได้ครับอยู่ขวาล่าง อีกวิธีการหนึ่งนะให้เรามาที่เมืองอิสูดนะครับ หรือกิฟเฟนก็ได้ แล้วให้เรา warp ไปยังเมืองอัลเดอร์บารันนะ นี่ลองกดคาฟ้านะครับ แล้วก็ warp ไปที่อัลเดอร์บารันตัวนี้
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
พอ warp ไปอัลเดอร์บารันเสร็จนะครับ ก็ไปคาฟ้า warp ต่อนะ อันนี้เป็นวิธีการ warp นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกเนาะจะขึ้นเรือเหาะไปก็ได้นะครับ จริงๆเรือเหาะก็ไม่ได้นานเนาะแต่แล้วก็ไปอย่างจูโน่ ถ้าเกิดเราขึ้นเรือเหาะก็ไปจูโน่เหมือนกันเนาะแต่มันจะอยู่ในเขาเรียกว่ามันจะอยู่สถานีด้านซ้ายไปถึงใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ออกด้านขวา แต่นี้ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แล้วแต่ถนัดเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่เดินมาเองนะครับ ก็เดินแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกัน นี่ทำไมผมไม่เอาของเดินเร็ววะ มี <laughs> โอ้ไม่มีหมวกเดินเร็วเลยเหรออ๋อเดินช้าเลยนะ ก็คือให้เรามาตรงนี้นะครับ จริงๆผมเปิดแผนที่ดูก่อนเนาะปุ๊บจะได้เห็นแผนที่ใหญ่นะ ตรงนี้นะครับ ดูตามแผนที่เลยเนาะพอเดินมาเสร็จนะครับ ก็ให้เข้า warp ตรงนี้ไปนะ เป็นนี่ warp นี้ warp นี้ปุ๊บเป็นสถานีฮะพอเราเข้า warp เสร็จนะครับ ให้เดินด้านขวาเนาะจริงๆมันมี2ซี่ครับ ให้เราออกซี่ด้านขวานะ ก็คือคลิกคุย NPC นะครับ แล้วก็กด Enter รัวๆไปนะครับ ก็จะถูก warp เข้ามาตรงนี้ ให้เราคุย NPC ด้านขวานะ ถ้าด้านซ้ายก็คือเรามาจากเมืองอิสุดนั่นแหละคุยด้านขวานะครับ กดนิ่งๆรัวๆไปเลยครับ ก็จะถูก warp เข้าไปอย่างห้องนี้ นี่เห็นไหมมันมีซ้ายกับขวาไหมครับ ซ้ายก็คือมาจากนักดาบเนาะ ทีนี้เราก็จะขึ้นไปด้านขวาตรงนี้ นี่เห็นไหมก็แสดงว่าเพื่อนๆจะนั่งเรือเหาะมาก็ได้เนาะ นั่งชิวๆมาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้า warp ไปเลยฮะปุ๊บ ทีนี้เราก็จะขึ้นสู่เรือเหาะตีลังกา เอ๊ะใครปิดพัดลมเพดานหน่อยสิ <laughs> <laughs> แม่เหมือนพัดลมเพดานเลย อันนี้เล่นมุกซ้ำนะเล่นแล้วเล่นอีกนะครับทีนี้เราก็มาดูตรงนี้เนาะเขาจะบอกว่าขณะนี้เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วจุดหมายต่อไปอยู่ที่เมืองไลท์เฮาเซนแสดงว่ายังไม่ใช่ไลท์เฮาเซนก็คือเมืองแลบเมืองโคลนอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งเดี๋ยวเรารอให้เขาพาไปที่เมืองเอ็นบอสเราค่อยว่ากันนะครับนี่ตอนนี้เขาบอกว่าเห็นไหมด้านบนนะครับเขาจะเขียนว่าขณะนี้เครื่องกำลังจะขึ้นจุดหมายต่อไปคือเจ้าตัวอินบอสนะครับก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะพอถึงแล้วนะครับเข้าวาร์ปเลยครับมาเมื่อมาถึงแล้วนะครับเราก็เดินลงตรงนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้นะก็เดินออก ในด้านซ้ายตรงนี้ก่อนเนาะฟืบ นี่เลาะ ริมตลิ่งมานะตรงนี้เสร็จแล้วก็เดินตรงลงมานะครับมันจะมีวาร์ปตรงนี้นะเข้าวาร์ปไปเลยฮะปึ๊บ ก็คือ ออกจากสถานีก่อนเนาะคุยกับ NPC ตรงนี้นะครับกด Enter รัวๆฮะเขาจะวาร์ปออกมาตรงนี้ปุ๊บเราก็เดินอ้อมตรงนี้มาแล้วก็ เดินออกวาร์ปตรงนี้ไปเลยครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ เมืองอินสบอตเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ให้เราเดินไปตรงนี้นะครับเดินตามมาเลยนะ ออกไปด้านขวาหน่อยปึ๊บ ผมไม่แน่ใจว่าไปถูกแล้วนะ เฮ้ยน่าจะถูกอยู่เพราะมันมีสะพานข้ามเนาะปึ๊บเราเดินขึ้นมาแบบนี้เลยฮะ พอเดินขึ้นมาก็นี่เข้าวาร์ปตรงนี้เลยนะครับ นี่จะมีวาร์ปอยู่นี้พอดีเลยเนาะเข้าวาร์ปไปเลยครับฟึบ พอเข้าวาร์ปแล้วนะครับเดินตรงมาตรงนี้นี่จะมี NPC นะชื่อว่า Master นะตัวนี้ Master Miller คลิกคุยกด next แล้วก็เลือกข้อที่2ข้าต้องการเป็น Gunslinger กดโอเค คลิก next นะครับแล้วก็เลือกข้อที่2แน่นอนโอเคไปกด close นะครับตอนนี้กด alternate ค้างไว้แล้วก็กด U นะฮะที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับมันจะเป็น quest เนาะขึ้นมาตรงนี้ เราก็ดูจดหมายของมิลเลอร์แสดงว่ามาถูกทางแล้วนะครับถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้ต้องกดคลิกใหม่ดูดีๆนะเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดไปแล้วก็คลิกคุยกับ NPC อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็บอกว่าโอเคเนาะเขาจะวาร์ปเรานะไปยังพายอนซึ่งไปทำ quest ครับ นี่แล้วก็เดินออกไป ด้านขวาตรงนี้ แต่ต้องเตรียมของก่อนนะครับผมยังไม่เตรียมของเลย คิดว่าน่าจะมีคนมาขายอยู่นะเดี๋ยวลองเดินไปดูนะครับก็เดินไปด้านขวาตรงนี้นี่คนโอ้โหขายเพียบเลยนะฮะ <laughs> แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่ามีของอะไรบ้างเนาะอันดับแรกนะครับให้เราคุยกับ NPC ตัวนี้ก่อนนะครับเจ้าตัว Vice นี่ตัวนี้ Vice ผู้เฒ่าเต่านะคลิกคุยเข้าไปครับกด next กด next กด next นี่ next ไปนะฮะ next ไป นี่เขาบอกนะครับให้เราเนี่ยไปหาเจ้าตัวไม้แท้ทรังมาแล้วก็มี Green Herb แล้วก็มีลุมสปอร์นะครับกด next ไปกด close นะกด alternate U ขึ้นมานะครับนี่สิ่งที่เขาให้หา3อันนี้นะครับแล้วก็เตรียมนมมาด้วยเนาะต้องเตรียมนมมาด้วยนะโอเคนะครับผมไปหาของมาแล้วแต่จริงๆผมลืมดูนะคนนี้ก็ขายถูกนะครับ 3,000 กับ 1,900 นี่ราคาจะกำลังจะตัดกันอยู่นะนี่นะก็ไม้แท้เห็นไหมก็3,000 ก็น่าจะราคาตัดกันไปเรื่อยแหละช่วงนี้เนาะโอเค เราก็เตรียมมานะครับทั้ง 4 อย่างเลยนะครับ ก็คือมีนม มี Green Earth แล้วก็มี เจ้าตัว Mushroom Spore นะ เสร็จแล้วก็เป็น trunk นะครับไม้แท้เนาะโอเค แล้วก็กลับมาคลิกคุยกับ NPC อีกครั้งหนึ่งครับผมปุ๊บ กด close นะครับ แล้วก็คุยอีกครั้งหนึ่งครับ กด next ครับ กด next กด next next ไปแล้วก็ close นะครับ แล้วก็คุยต่อไปฮะ กด next ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คลิกใหม่ครับ นี่รอบที่3นะ คลิกรอบที่4นี่เขาก็จะวาร์ปเราไปยังเมืองที่เราเปลี่ยนอาชีพตอนแรกนะครับ แค่นี้เลยจบแล้วฮะง่ายๆเลย ให้เราคุยกับ NPC เสร็จแล้วก็กด next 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 อีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยฮะตอนนี้เราเปลี่ยนอาชีพแล้วเห็นไหม เขาจะวาร์ปมาข้างนอกครับ เราก็เข้าไปใหม่ ของบางอย่างในนี้มีอะไรสำคัญบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ มันจะอยู่ชั้นที่2นะให้เพื่อนเนี่ยเดินไปผิดทางนะ <laughs> ขึ้นทางนี้ทางนี้ ขึ้นไปชั้น2ครับ มันมีของขายอยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดเรามีกิจกรรมอยู่ก็ไม่จำเป็นครับ เราก็อาจจะใช้ของในกิจกรรมได้ แต่แรกๆอ่ะถ้าใครเลเวลน้อยอ่ะเราอาจจะต้องเข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะซื้ออาวุธนะครับ ตรงนี้ตัวด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ ให้เราคลิก NPC ตัวนี้ด้านซ้ายเนาะกด buy ครับ นี่คืออาวุธ ของที่เราจะใช้ก่อน ถ้าเกิดเรามาเล่นโดยที่เราไม่มีอาวุธนะครับ หรือไม่มีกิจกรรมเนาะ เสร็จแล้วก็มีด้านขวาด้วยนะครับ นี่เราคลิกดูนะด้านขวาฟึบกด buy ครับ ตัวนี้มีอาวุธนะครับ มีทั้งหมด3อย่าง แต่ตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Classic เนี่ยเขามีอาวุธเพิ่มเติมมีลูกกระสุนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพูดต่อแล้วกันนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยวาร์ปกลับไปยัง Prontera ครับเราวาร์ปมาเนาะมันจะอยู่ตรงนี้นะใช่ไหมครับ เราก็เดินตรงขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ปึ๊บจริงๆอ่ะไปตรงกลางก่อนดีกว่าไป เพราะว่ามันมี quest ด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นทันกิจกรรมเนาะ นี่เราก็เข้ามาตรงนี้นะ ปึ๊บแต่เปลี่ยนอาชีพจบไปแล้วครับ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยคือแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์เนาะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาสามารถที่จะมี quest ประมาณเดือน2เดือนเนาะตรงนี้นะครับเห็นไหมมี Daily Quest เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่เดินออกมาด้านซ้ายอันนี้ตามที่เขาแจ้งนะนี่มีตู้อยู่นะตรงนี้Rebellion นะครับกดคลิกซื้อกด buy นะครับตัวเนี้ยจะมีพวกลูกกระสุนตามธาตุต่างๆเยอะมากเลยนะครับใครที่จะไปที่ไหนก็อย่าลืมมาดูธาตุตามนี้ด้วยเนาะว่าเราจะใช้อะไรนะครับอันนี้ก็จบไปสำหรับข้อมูลการเปลี่ยนอาชีพมือปืนหรือ Gunslinger เนาะก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็น Rebellion นะซึ่งเดี๋ยวมันจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามคลิปต่อแล้วกันเนาะผมก็จะแยกทำให้นะครับวิธีการเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆนานาเนาะไปดูกันนะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับไป